นิสัยเราเป็นยังไงล่ะ นั่นเราจะเห็นของจริงไหม มันก็ประมาทหลวงปู่นี่แหละ นั่นแหละ ทำไมเราจึงออกเทศก็เรื่องนี้แหละ เอาก็เอาอะไรมาประมาทกัน ครูบาอาจารย์ไม่เคยมีครูบาอาจารย์ไม่เคยทำนี่คำประมาทของเขาเอ้าครูบาอาจารย์ไม่เคยมีครูบาอาจารย์ไม่เคยทำ แล้วหลักธรรมในวินัยมีไหมล่ะ แล้วก็เอาตัวนี้เป็นเครื่องวัดที่ แล้วทำไมจะต้องเอาบุคคลตัวนั้นเขาไปเครื่องวัดว่าถูกต้องดีงาม ถ้าอย่างนั้นศาสนามันก็แตกแยกสามัคคีกันดิใช่ไหมล่ะ พระก็แตกแยกสามัคคีก็ดังที่เห็นอยู่นี่นะ ก็เพราะความคิดที่มันต่างอย่างนี้แหละ ความคิดตัวนี้ก็ไปงั้นความคิดตัวนี้ก็ไปงั้นโดยไม่รวมกันที่ธรรมที่วินัย ดูลองคิดดูนะแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปล่ะ มันก็เป็นเปรตเป็นผี ในการนับถือพระพุทธศาสนาที่เพราะหลักคำสอนมีอยู่ และจะบอกว่า หลักคำสอน อยู่ในพระไตรปิฎกจริงเท็จแค่ไหนก็ไม่ทราบจะไปเชื่อ 100% ได้ยังไงก็ไม่ได้ให้เชื่อเลย ไม่แต่ฟังต่อพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ห้ามเชื่อ ใช่ไหมล่ะที่เราตถาคตกำลังเทศน์โปรดพวกเธออยู่นี้อย่าเพิ่งเชื่อนะอย่าเพิ่งค้านนะ เพิ่งนำสิ่งที่เราตถาคตสอนไปเพื่อปฏิบัติดูสมควรเชื่อก็เชื่อไม่สมควรเชื่อก็ไม่ต้องเชื่อนะ พระองค์ตรัสอย่างนั้นนะ พระองค์ไม่ให้เชื่อเลยแม้แต่พระพักตร์พระองค์พระองค์ไม่ให้เชื่อ ขนาดสอนภาษาลีบุตรนี่ ภาษาลีบุตรเชื่อไหมที่เราตถาคต บอกอาจบอกธรรมหรือสอนพวกสอนเธออยู่ขณะนี้ยังไม่เชื่อพระเจ้าค่ะ อ้าวทำไมสารีบุตรจึงไม่เชื่อเราตถาคตเพราะหม่อมฉันยังไม่เห็นพระเจ้าค่ะนั่น มันจะลงตัวของมันปั๊บปั๊บปั๊บเลยอย่างนั้นนะ คุณแน่ใจยังไงว่าหลักคำสอนไม่ใช่ของแท้ คุณปฏิบัติดูหรือยัง อันนี้แหละ ในสมัยที่เราเป็นฆราวาสเราก็เลยมุ่งมาหน้าบางๆกับเรื่องนี้แหละคำสอนเป็นของจริงหรือไม่ นะ ชีวประวัติของพ่อแม่ครูอาจารย์เป็นของจริงหรือไม่ ชีวประวัติของวัดชีวประวัติของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเนี่ยเป็นของจริงหรือไม่ มันก็ต้องปฏิบัติก่อนที่ นั่นมันก็ตั้งจัดไว้ ปฏิบัติแล้วเห็นตามนั้นจึงจะเชื่อถ้าไม่เห็นก็ไม่เชื่อไม่ได้สนใจ ก็ต้องเข้าใจด้วย ก็ปฏิบัติไปปฏิบัติไปมันเห็นนี่ มันก็ลงนี่นั่นมันก็เชื่อแบบนั้นเชื่อด้วยเหตุเชื่อด้วยผล แต่นี่เชื่อพระพุทธเจ้าแล้ว แต่ว่าเชื่อยังไงก็เชื่อแบบนั้น หลักคำสอนนี่ที่อยู่ในพระไตรปิฎกนั่น ต้องแยกแยะ ในพระสูตรนี้สมควรเชื่อไหม นั่น ในพระสูตรนั้นสมควรเชื่อหรือไม่ องค์ตรัสรู้ที่จะพูดถึงว่าสติปัฏฐานสี่ที่สมบูรณ์บริบูรณ์นั้นสมควรเชื่อไหมก็ต้องปฏิบัติดูก่อนที่ ก็จะมาค้านกันได้ยังไง พอปฏิบัติไปแล้วปฏิบัติไปแล้วความเชื่อความเลื่อมใสมันแน่นขึ้นแน่นขึ้น จนเป็นอาจารศรัทธาคือเปิดกระแสนิพพานเปิดประตูนิพพาน แต่ยังไม่ได้เข้าไป เห็นแล้วกระแสธรรมเห็นแสงอาจแสงธรรมแล้วเห็นประตูแล้ว เปิดดูแล้วแต่ยังไม่เข้าไป เรียกว่าอาจารศรัทธานั่น ศรัทธาที่เต็มเปี่ยมแล้วไม่มีคำว่าถอดถอนออกจากพระพุทธศาสนาอีกนี่เป็นความจริงมันเป็นอย่างนั้น นี่ก็เราก็ปฏิบัติดูที่ นี่เราปฏิบัติให้เป็นฆราวาสนะถ้าจิตเราไม่รวมเราไม่เห็นนั่นเห็นนี่จ้างเราก็ไม่เชื่อใครง่ายๆครั้งแรกจริงๆนี่เห็น ครั้งแรกจริงนะ เห็นนี่ เห็นวิญญาณพี่ฮักเขาครั้งแรกจริง ไม่เชื่อ เห็นครั้งที่สอง เห็นครั้งที่สามจึงเชื่อได้คุยกัน มองดูที่นั่ง ที่นอนที่อะไรของพี่ชายที่มาคุยกันว่าตายไปแล้วไปอยู่ไง เพราะพี่ก็ไม่เคยทำบุญสักทีนั่นเรื่องของเรื่องมันแต่ก็ไม่ได้เคยทำบาปอะไรหนักนั่นสักกัน มันก็เลยเป็นกลางๆยังไม่ใช่คารุกรรมเป็นเพียงละหูกรรมการที่จะลงไปนรกมันก็ต้องคอยเสียก่อน การที่จะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานมันก็ต้องคอยเสียก่อน เพราะเป็นละหูกรรม นี่กรรมทางด้านเลว เหมือนที่จะขึ้นเทวโลกนั่นแหละทำบุญไว้ตลอดตลอดตลอด แต่ไม่รู้ทางไป มันไม่ใช่อำนาจภาวนาที่ว่าพุทโธพุทโธพุทโธนะแต่ถ้าพุทโธพุทโธตายคาพระพุทโธนี่ปั๊บนี่ไปเลยนะดิ่งเลยเรียกว่าตายคาสมาธิ อบายภูมิปิด นั่นแหละเราจึงมุ่งมั่นบากบั่นให้เป็นฆราวาสเราจะตายคาภาวนา นั่นจะไปเกิดในเทวโลกและภาวนาต่อที่นั่นจะไม่กลับลงมาอีก กลับมาแล้วจะมารับกรรมเคยทำปาณาติบาตถ้าเกิดว่าปลาพวกนั้นกบเขียดพวกนั้นเกิดเป็นมนุษย์ล่ะ เราก็ต้องโดนฆ่าอีก มันก็เป็นอย่างนั้น เกิดเราเป็นวิบากกรรมตัวนี้เราเกิดเป็นกบเป็นเขียด ไอ้หมอนั่นเป็นมนุษย์ หมอนั่นก็สับเราฆ่าเรา กินเราอย่างก็เรียกอร่อย หรือถ้าเราเป็นกบเป็นเขียด ไอ้หมอนั่นตายเป็นงูล่ะ หรือตายเป็นสัตว์ที่กินพวกนี้เป็นอาหารก็ต้องฉีกเนื้อฉีกหนัง ทุกทรมานอยู่ในนั้น นี่คือต้องมารับวิบากกรรมอย่างนั้น ในเวลาตายคาพระพุทโธพระพุทโธนี่มันไม่ได้รับวิบากกรรมใดๆนะลูกนะ มันปุ๊บปั๊บมันก็ไปเลยนะ โน่น มันจะไปสะดุดอยู่ที่เทวโลกเรียกว่าตายคาสมาธิ แต่ถ้าผู้มีฌานมีญาณเข้าออกฌานเข้าออกฌานได้มีปิติ หล่อเลี้ยง ผลบองสยองเก้า ที่เรียกถึงในปีติห้าที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัตินะ ตัวนี้จะมีปิติหล่อเลี้ยงอยู่ ตายคาปิติหรือตายคาฌานญาณนั่นก็สามารถขึ้นสู่รูปภพคือเป็นผม ตัวนี้มีปีติเป็นอาหาร พวกเราเคยเป็นเนี่ย ช่วงที่แม้ถ้าพูดว่าแม้ที่พวกเราภาวนาไม่ถึงกำลังที่เป็นปีติ เข้าไปสถิตพวกเราก็ไม่เห็นว่าพวกเราหิวอะไร วันสองวันสามวันสี่วันห้าวัน ก็ยังไม่เห็นว่าหิวอะไร นั่นแหละมีปีติคลองอยู่มันจะไม่หิว ถ้าปีติไม่คลองมันจะหิวโน่นหิวนั่นหิวนี่ ปีติมากมันจะอิ่มไปเลย ร่างกายนี่ เหมือนกับโป่งไปเลย มีบางสิ่งบางอย่างวิ่งไปตามร่างกายเกิดสภาวะขนลุกขนชันวูบวูบวาบวาบเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นไข้ ใหม่ๆนี้ระบมเลย แต่ว่าเราหนักเข้าหนักเข้าจะปรับสภาพไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆใหม่ๆนี้จับดูตัวเองนี่ แตะไปนี่เจ็บไปเลยนะ หลวงปู่เป็นใหม่ๆนี่ปลงผมนี่ ปลงแค่ไม่ได้ค่อยปลงไปเรื่อยก็อยู่ป่าอยู่เขานี่ ตอนแรกไม่ทราบนะว่ามันคืออะไร ทำไมมันระบมหมดนึกว่าเป็นไข้นะ ตามร่างกายนี่เอามือแตะดูนี่มันระบมไปเลยเจ็บมันนี่ไปหมดนะแต่มันไม่ได้ปวดนะ มันระบมมันเหมือนกับมัน อะไรแบบที่บอกว่ามันเหมือนกับเราอะไรถูกทุบมานี่แต่มันไม่ได้ปวดนะแต่เป็นเพียงระบมเจ็บไปเฉยๆ จับบนที่หัวทิศอะไรนี่ มันก็เจ็บ ปงผมแทบไม่ได้ นั่นเวลามันเป็นหนักๆมันเป็นอย่างนั้นเพราะมันมีบางสิ่งบางอย่างช่วงที่มันจะเป็นนั้นวิ่งอยู่ในร่างกายวูบวาบวูบวาบวูบวาบอยู่ตลอดตลอดเราก็ไม่ทราบว่ามันเป็นอะไรพอไปถามครูบาอาจารย์หรือถามหมู่ถามพวกเขาก็ไม่รู้ นั่นแหละสติเราจึงไม่ห่างก็เพราะว่าเราไม่เคยเห็น นั่นแหละเราจึงสติเราจึงดีเสมอต้นเสมอไป ที่บอกว่าเราไม่เคยลืมอะไรง่ายๆไม่เคยลืมภาพของเลยตั้งแต่บรรพชามาจนถึงปัจจุบัน แต่จะลืมก็ลืมบางสิ่งบางอย่างปัจจุบันนี้นะเพราะมันงานมันเยอะขึ้น ลืมพวกสิ่งของที่วางไว้เพื่อทำนั่นทำนี่ลืมอยู่แต่สิ่งหนึ่งไม่เคยลืมเลยก็คือบริขารของตัวเอง นี่แหละก็คือความที่มีสติการที่มีสติมันจะเป็นอย่างนั้นแต่เรื่องนั้นมันนอกบริขารนี่มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะ นอกบริขารแปดมันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง เขาไปไหนมาไหนนี่เราก็ต้องพร้อมหมดด้วยบริขารแปดของเราแล้วก็ต้องมีใบมีดโกนมีเข็มมีด้ามมีอะไรอยู่ในย่ามของเราเสมอถึงมีอย่างอื่นแทรกเข้าไปก็ตาม เราก็ต้องมีของพวกนี้เข้าไป ต้องมีเข็มต้องมี ใบมีดโกนต้องมีอันนั้นแต่ว่าก็เหลือสิ่งหนึ่งที่ไม่ได้เอาติดย่ามทุกวันนี้ ถ้าว่าบริขารเจ็ดมันถูกอยู่นะหินลับมีด <laughs> มันหนัก <laughs> ก็เลยไม่ได้เอาเข้าไปด้วยเพราะว่าทุกวันมันไม่ได้รับมีดนี่ใช่ไหมล่ะหินลับมีดไม่ได้เข้าไปด้วย มันไม่ได้คบของมันนั่นมันเป็นอย่างนั้นทุกวันนี้มันก็ต้องปรับสภาพของมันอย่างนั้นแต่จริงที่ไม่เคยลืมนี่ก็คือนี่ ผ้าของไม่เคยลืม ขณะอยู่ป่าอยู่เขานี่ตลอดตลอดเพราะหนุนหัวตลอดนี่ ใช่ไหมล่ะยินอยู่ในกายตลอดเพราะใช้ผ้าสามผืนนี่ ผืนที่สี่ก็คือผ้าอาบน้ำฝน มันก็มีแค่นั้น ผ้าอาบน้ำฝนนี่ถ้าจะบอกว่ามันมีสองผืน ผืนหนึ่งนุ่งซ้อน ผืนหนึ่งทำเป็นอังสะ ถ้าว่าเพิ่มก็เพิ่มผ้าเล็กๆเพื่อเป็นผ้าเช็ดบาตรไปในตัวเสร็จอีกข้างหนึ่ง เพราะอีกข้างนั้นเราพับเป็นผ้าอาบน้ำฝนพับเป็นผ้าอังสะ นั่นเอาเข็มกัดหรือว่าเอาอันนี้เย็บไว้ เพราะไปเช็คดูจริงๆมันไม่ได้มีอังสะนี่ใช่ไหมล่ะไม่มีอังสกังนี่ พระเรานี่ไม่ใช่อังสะใช้ตอนไหนก็ไม่ทราบนะ เราไปอยู่กับพม่า พระพม่าไม่ใส่อังสะ เราใส่อังสะก็ยังถามเราอยู่ว่าใส่อะไร <laughs> พอมาแปลแล้วก็บอกว่าอังสะนี่เป็นของภิกษุณี พระรูปหนึ่งก็เลยจับเรา นี่พวกเรานี่แสดงว่าพวกเรานี่คิดถึงภิกษุณีก็เลยเอาอังสะของภิกษุณีมาใส่ <laughs> เพราะภิกษุณีนี่ต้องใส่อังสะแต่พระนี่ต้องเปลือยเราเข้าใจยัง พระจะถือแค่พระจีวร พระจีวรผ้า อยู่ตลอดตลอดนั่นแหละไม่ห่างของเขาเหมือนกันพระพม่านี่เขาก็ทำถูกนะแต่ว่าข้อผิดของเขาก็คือเขาใช้บาตรไม้ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงห้ามแล้วนี่แหละก็ข้อเสียอีก คิ้วก็ไม่โกนนั่นของเราในโกนคิ้ว ไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกเราคิดดูนะ ความเป็นจริงแล้วท่านห้ามโกนคิ้ว พูดถึงพระวินัยจริงๆนะห้ามโกนคิ้ว แต่ว่าผิดนะเขาถูกนะ แต่ได้พูดถึงก็พระองค์นั้นก็พูดถึงก็ไม่ได้เอาคิ้วไปพระนิพพานด้วยนะ <laughs> เข้าใจเขาเถียงกันเรื่องคิ้วจะด่าจะฆ่ากันนะแต่เราก็นั่งฟังเราไม่ได้เถียงกันหรอก มันมาโกนคิ้วเลยในช่วงไหนในช่วงที่พวกพม่าปลอมบวช ในวงศรีอยุธยานี่ถ้ามีตำราหนึ่งว่างั้นนะแต่เขาไม่ได้โกนคิ้ว คิ้วไม่มีห้ามบวช ของเรานี่โกนคิ้วแล้วเข้าบวช จริงๆคิ้วไม่มีห้ามบวชรู้เข้าใจไหม คิ้วไม่มีห้ามบวช คิ้วชันอย่างนี้ก็ห้ามบวช คิ้วสี่เหลี่ยมก็ห้ามบวช <laughs> คิ้วต่อกันก็ห้ามบวช คิ้วต่อนี่พวกมหาโจรพวกนี้มันเขาเรียกว่ามันเป็นลักษณะมหาโจร มันไม่ได้นะลูกนะพวกนี้นะ พวกนี้อันตรายจิตใจมัน อำมหิตเหี้ยมโหด พระพุทธเจ้าพระองค์ห้ามบวชคิ้วต่อกันนะมีคิ้วต่อและก็คนสองเพศ มีเพศหญิงและเพศชาย อยู่ใน คนคนเดียวกัน แล้วก็นี่ก็ว่ามีแต่ในพระสูตรปีพ.ศ. 2547 อิตาบุญอุปถาก เราก็เลยถามเรื่องนี้ โอ้ยผมจะพาไปดูเพื่อนผม เพื่อนผมมันมีอันนี้แหละสองอย่าง น้ำตาไปเลยตาบุญว่า เพื่อนผมเดี๋ยวผมจะให้มันเปิดให้ดูว่าโอ้ยไม่ละ <laughs> นี่ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ มันก็ลองเอาผัวลองดู มันก็ลองเอาเมียลองดู เพราะมันอยู่คนคนเดียวกันนี่แหละก็ว่าคนละประเภทห้ามบวช ตอนแรกก็นึกว่ามีอยู่ในพระวินัยความเป็นจริงมันก็จะมีจริงๆอ๋อ ลงปั๊บเลย นี่ด้วยเหตุด้วยผลอย่างนี้นะดูนะการลงหลักพระธรรมพระวินัยลงแบบนั้น อย่างนั้นเวลาปฏิบัติไปปฏิบัติไปมันมีจริงเลยนั่นนรกนี่สวรรค์นี่ พวกพญายมอย่างนั้นนี้ก็ได้ยินแต่ผู้เฒ่าผู้แก่พูดได้ฟัง ก็อยากเห็น ถ้าไม่เห็นก็ไม่เชื่อ ปฏิบัติไปปฏิบัติไปนั่น มันก็เลยเห็นครั้งแรกนั่นแหละ เห็นแกชื่อว่าพี่สมร พี่สมรนี่เป็นลูกชายของพ่อใหญ่กิ่ง นามสกุลพันษาหรือไงนี่ลืมแล้ว เป็นมัคคทายกวัด ลูกชายตายเหลือคนเดียว พ่อไปฌาปนกิจลูกลองคิดดูนะพ่อใหญ่ทายกกิ่ง คือสนิทกันมากไง ไปวัดวารามนี่ก็จะอยู่กับหลวงปู่นะหลวงปู่จะอยู่กับผู้เฒ่าผู้นี้แหละ นั่นแหละก็สอนตั้งก็ผู้เฒ่านะแล้วก็นิสัยดีนี่จะเคารพผู้เฒ่าดูแลผู้เฒ่าตลอดตลอด จากนั้นก็เลยตาย เมียแกชื่อแม่ทีแม่มัทที แม่มัทที ตอนนั้นก็ลูกสาวก็ไปหาหลวงปู่อยู่นี่อีดอนอีอะไรนั่นนะ <laughs> ลูกหลานก็ถือมาน้องหอม แกเลยตาย ตายแล้วหลวงปู่ไปงานกลับมา รู้ว่าพี่ตาย เขาฌาปนกิจแล้วเราไปหลายวันไง ตอนนั้นเขาออกสายเดินสายก็ประมาณ10 กว่าวันกลับมาพี่ก็ตายแล้ว แล้วก็เข้าไป กลับมาก็ มาถามว่าเขาตายยังไงตายยังไง แกก็ชอบ มานั่งอยู่กับหลวงปู่ไงก็ฮักกันพี่สมร แกจะมาขายหวยแต่เราไม่ซื้อหวยนะ พ่อแม่พี่น้องก็จะซื้อหวยก็จะมานั่งอยู่ที่ตะแคร่ตรงนั้นตะแคร่เราก็ทำนั่นแหละที่บอกว่าเราเห็นครั้งแรกเนี่ย ตอนแรกนึกว่าฝัน ที่เรานั่งเล่นอยู่หรือง่วงมาหรือเวลาที่ไปงานมานี่ก็ไม่ค่อยได้นอนใช่ไหมล่ะหรือไม่ง่วงมาแล้วนั่งหลับด้วยไงก็นั่งอยู่นี่ก็คุยกันอยู่ อ้าวก็ไม่ใช่เอ๊ะก็นั่งอยู่เราก็นั่งอยู่นี่ ครั้งที่สองเป็นอีก ครั้งที่สามเป็นอีก จริงลงใจเลยแน่ใจเลยแล้วก็นั่งอยู่นั่นเลย นั่นแหละก็เลยก็ถามเนี่ยพี่ตายไปแล้วพี่ไปทำยังไงพี่ไปอยู่ไงบุญก็ไม่ได้ทำก็ว่าไม่ได้กินอะไร หิวอยู่นี่ อ้าวแล้วพี่ยังไม่ได้ตกนรกเหรอ หูยัง พี่เห็นนรกไหมเห็นโอ้ยกลัวอยู่นี่แหละว่าเห็นไหมเขาจะเห็นเนี่ย วิญญาณเขาจะเห็น เนี่ยน้องเนี่ย พี่ทำบุญให้พี่หน่อยนะเห็นไหมล่ะแกยังรู้บุญอยู่นะ มีแต่น้องเท่านั้นที่ทำบุญให้พี่ได้ทำให้พี่หน่อยพี่ไม่ได้กินอะไร เอ้า แล้วทำไมจึงไม่ไปบอกกันพี่มัชชีล่ะ บอกพี่มัชชีทำบุญให้ก็ได้โอ้ยไม่ได้หรอก ไอ้ขึ้นบ้านบ่ได้วะ รูปหลวงปู่พวงสุขินทริโย พี่สาวเธอเอามาติดไว้ที่ไอ้ประตูขึ้นบ้านนะว่า ประตูนึงจะขึ้นบ้านเนี่ยจะมีประตูปิดอีกตัวหนึ่งเวลาที่เราจะขึ้น มันก็จะ เปิดข้างในนะ เพราะประตูนี้มันไม่ได้ประตูตั้งประตูนอนไงลงมาแล้วก็จะดึงตัวนี้ลงมา ขึ้นบันไดก็ต้องเอาประตูนี้ขึ้นไปแล้วก็ล็อกกุญแจ นั่นแหละก็เลยเอาอันนั้นมาปิดไว้เอารูปหลวงปู่พวงสุขินทริโย ก็คนไม่เคยเข้าวัดฟังธรรมนี่ ไม่ได้สนใจกับพระอะไรนี่แต่ว่าแกก็ไม่ได้ว่าเป็นคนชั่วอะไรนะลูกนะ ปกติเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียปกติของแกนี่แหละก็ธรรมดาก็กินเหล้าเมาสุราตามทางโลกเขานั่นแหละ กลุ่มนี้ยังไม่ได้ไปตกนรกเนี่ย เพราะยังไม่ได้เป็นครุกรรมเป็นเพียงละหูกรรม ก็เลยพูดให้ฟัง ทำบุญให้พี่หน่อยนะว่า มีแต่น้องเท่านั้นที่ทำบุญให้พี่ได้พี่จึงได้กินป่ะ <laughs> ก็ไปบอกที่บัญชีพากันมาทำบุญ พอมาทำบุญให้ปั๊บเอาละมาแล้วโอ้ย พี่ได้กินแล้วเด้อ เอาก็ไปเกิดได้ไหมล่ะพี่อุ้ยไม่รู้ทางไปไม่รู้จะไปยังไงสมัยนั้นเราก็ยังภาวนาไม่ถึง ก็เป็นฆราวาสอยู่เรายังไม่ได้สว่างไสวเรื่ององค์ภาวนาเท่าไหร่ พี่ก็จะอยู่งี้ต่อไปละต่อไปละ พี่ได้กินข้าวแล้วนะพี่อิ่มแล้ว หิวเมื่อไหร่ก็จะมาขอน้องอีกนะว่างั้นนะ เนี่ย พอจากนั้นก็เลยศึกษาตอนเนี้ย ศึกษาไปเรื่อยศึกษาไปเรื่อยกับพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ท่านเรียนมาจนผลสุดท้ายได้ศึกษาชีวประวัติพ่อแม่ครูอาจารย์ ชีวประวัติหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงปู่ขาวอานันต์โยหลวงปู่พรหมจิรปุญโญ หลวงปู่ชอบฐานสโมหลวงปู่เทศเทศดังถีหลวงปู่วิเหรียญวรพาโลหลวงปู่ลาดเขมปโต และพ่อแม่ครูอาจารย์อีกเยอะ ไอ้ตำราที่เราขอโอกาสได้ยืมที่วัดของครูบาอาจารย์มานู่น <laughs> เพราะนั่นตึกๆนะโอ้ยไม่ที่หลับไม่นอนละศึกษาแล้วตอนเนี้ยนี่แหละที่ว่าจิตใจมันอาหารมันห้าวหาญเพราะมันเห็นอย่างนั้น ก่อนที่จะเห็นท่านพญายมในนิพพานก่อนที่จะเห็นนรกสวรรค์นะ นี่แหละมันเริ่มต้นของมันจริงๆนะกับพี่สมรนี่ ตอนแรกไม่เชื่ออะไรเราไม่เชื่ออะไรง่ายๆนะนิสัยเรานี่เป็นนิสัยที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆจริงจังเป็นคนจริงคนจังแต่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆอ่ะ เพราะครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้สอน สอนก็สอนนี่ในตำรานี่บุญบาปในตำรานั่นนะ เพราะส่วนมากผู้ที่จะเห็นสิ่งนี้ต้องสร้างบารมีมา เหมือนพระโมคคัลลา เหมือนรถอินโทน เหมือนพระพุทธเถระเหมือนกลุ่มที่ ทรงเขาเรียกว่าอะไรทรงฤทธิ์ทรงเดชทรง บุญภาวาสนาบารมีทางด้านนี้นะจึงจะได้เจอได้เห็นสิ่งนี้ ตามภาษาธรรมท่านเรียกว่าถ้าถึงขั้นมรรคขั้นผลขั้นสูงสุดเรียกว่า เตโชวิมุตติ ต้องเข้าใจตรงนี้นะอีกหนึ่งเป็นปัญญาวิมุตติสุขวิปัสสโกอีกหนึ่งเป็นเจโตวิมุตติ หลุดพ้นด้วยฤทธิ์ด้วยเดช ท่านจะพูดถึงตามภาษาธรรมท่านบอกว่าสมาธิสามส่วน ปัญญาส่วนหนึ่ง ปัญญาวิมุตติสมาธิส่วนเดียวปัญญาสามส่วน เจโตวิมุตติสมาธิสามส่วนปัญญาหนึ่งส่วนถ้าพูดถึงในตำรา แต่ความเป็นจริงแล้วมันก็ต้องหมุนไปหากันศีลสมาธิปัญญามาต้องสมบูรณ์บริบูรณ์ของมัน จึงจะสามารถตรัสรู้ได้ เข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลได้ ไม่ใช่ว่าเป็นของเรื่องง่ายแต่ไม่ใช่ว่าเป็นของเรื่องยาก แต่เราศึกษาไปศึกษาไปก็ลงปั๊บลงทีว่าวัดหลวงปู่มั่นแต่ไม่เชื่อ ลงคือความมหัศจรรย์ไงผู้เขียนพระอรหันต์เขียน ถ้าเขียนไว้ในช่วงที่ หลวงปู่มั่นยังครองธาตุขันธ์อยู่ก็ไม่อีกเรื่องหนึ่งเหมือนหลวงปู่ล่า ท่านก็ใช้การเทศเป็นการเขียนชีวประวัติ ขององค์ท่านหลวงปู่เทศดังสี ท่านกล่าวไว้เลยว่าการที่ตายแล้วลูกศิษย์ลูกหาเขียนนั้น หาความจริงได้ยากเพราะผู้เขียนเขียนด้วยความเคารพ อาจจะแต่งเติมเสริมขึ้นไป เรายังไม่ตายเราจะเขียนชีวประวัติเราไว้ให้คนอ่านให้มันสมบูรณ์บริบูรณ์ เห็นไหมล่ะพ่อแม่ครูอาจารย์ งั้นหลวงปู่จึงกล้าไง กล้าเอาชีวประวัติออกไป ถ้าตายแล้วแล้วใครจะรู้ล่ะ ใช่ไหมล่ะรู้ได้ยินได้ฟังหลวงปู่เทศอาจจะเสริมเติมแต่งไป ผิดเพี้ยนไปไม่ใช่ความใจความจริง พระผู้เป็นเจ้าของประวัตินั้นตายแล้วมันก็ไม่ถูก งั้นเขาจึงประมาทหลวงตาบัวเราที่เขียนชีวประวัติ ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั่นแหละ นั่นแหละผู้ที่นั้นก็ตายแล้วสกีพยานตอนนั้นก็หมดไปแล้ว ถ้าไม่ได้เขียนเอง เราศึกษาดูผู้เขียนเป็นจิตอรหันต์ จิตที่ไม่มีอาสวะเขียนจึงเขียนด้วยความบริสุทธิ์อ่านผู้หวังมากหวังผลหวังหลุดหวังผลอ่านชีวประวัติของปู่มั่นแล้วจะลงปั๊บลงปั๊บเลย แต่ไม่ได้เชื่อ แต่ก็ไม่ได้ค้าน นั่นแหละเราจึงตั้งใจนั่นเอง ถ้าปฏิบัติแล้วเห็นรู้เห็นตามชีวประวัติหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเราจึงจะเชื่อและจะออกบวช นั่นจึงเข้มข้นในภาคปฏิบัติตั้งแต่เป็นฆราวาส นั่นแหละพอซัด เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ซัดกับจิตกับใจของตัวเอง ที่มันมีอคติหรือว่ามันมีทิฏฐิ จนป่วย แล้วก็ไปนอนโรงพยาบาลดังที่พูดให้ฟัง นั่นพอกลับมานั่นแหละก็ภาวนาตลอดนี่ สติไม่ได้ขาดนี่ได้ยินได้ฟังหมดแต่ร่างกายมันขยับไม่ได้เนี่ย ช่วงที่มันอาพาธนะช่วงที่มันไข้นะที่เป็นฆราวาสนี่พุทโธตลอดนะไม่เคยห่างนะ จะตายคาพระพุทโธนี่ เพราะเชื่อพระพุทธเจ้าว่าพระพุทโธคำเดียวเท่านั้น ปิดนรกหมดหรือปิดอบายภูมิสี่นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ปิดหมดเลย เพียงพระพุทโธเพียงคำเดียวคำเดียวเรียกว่าตายคาสมาธิ สมัยก่อนเรายังไม่ได้ศึกษาเรื่องสุปฏิทิตาเทวบุตรนะ สุปฏิทิตาเทวบุตรก็เอาอำนาจพระพุทโธคำเดียว ระดับไหนล่ะ ระดับตายคาสมาธิแม้บาปอกุศลทำมากๆยกเว้นอนันตริยกรรมห้า สามารถที่จะข้ามทุกขติเข้าสู่สุคติได้เพราะมันตายคาสมาธิเรียกว่าครุกรรมกรรมทางด้านดี เราก็ตัดสินปัญหาของเรานั่น นะพุทโธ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 ไปตลอดตลอดนะ จนกลับมาบ้าน พอกลับมาบ้านให้น้ำเกลืออยู่นั่นแหละเราจึงเห็นสิ่งนี้ เราไม่ได้หลับนะตาเราก็ยังลืมปกติ เราลองหลับตาลองดูเราก็เห็นลืมตาลองดูเราก็เห็น เพราะมันเป็นสภาวะที่รู้ที่เห็นที่แจ้ง นั่นแหละที่ว่า รู้แจ้งรู้แจ้งมันคือมันแจ้งแจ้งก็คือสว่างมันจะสว่างตลอดมันไม่มืดมนอนธการที่พระพุทธเจ้าพูดถึงรู้แจ้ง ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้รู้เห็นไหมล่ะคือรู้ไปหมดหลับตาก็รู้พุทโธนี่นะลืมตาก็รู้ หลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็น นั่นแหละผู้รู้ผู้ตื่นคือตื่นนี่หมายถึงว่าลืมตาก็เห็นหลับตาก็เห็น ผู้เบิกบานเพราะว่าเห็นจริงนั้นเป็นของจริง ไม่มีคำว่าแปลกปลอม จนคุยกับท่านพญายม หรือนายนิรบาล เสร็จเรียบร้อย สิ่งหนึ่งที่ลืมไม่ลงก็คือบรรพชา นี่ขอมาบรรพชาซะก่อนจะตายก็ขอตายตะคาพระเหลืองซะเพราะยังไม่ได้อานิสงส์ตัวนี้ แต่เขาไม่ให้นะท่านจะพูดถึงแต่ก็คือให้ดูเข้าใจไหมเขาไม่ให้แต่ก็คือให้ถ้าไม่ให้ก็คือตายวันนั้นแหละ เพราะเราก็สติดีนี่พอกลับมาก็พูดคำนี้ต่อหน้าวงศาคณาญาติที่มาไอ้รวมกันเยอะๆนั่นเลย เขามาเฝ้าไข้ในบ้านเราสมัยก่อนนี้ เต็มพี่น้องวงศาคณาญาติถ้าใคร ป่วยนี่ก็จะมาหมดนะ นอนเรียงรายกันคุยกันเพื่อ ให้คนป่วยนั้นมีกำลังใจ